น้องนอนเลยนะคะ นอนเลยนะคะ อยู่ข้างหลังและนั่งสบายนะคะ ย่าหันมาเร็ว ย่าอยู่ไหนนี่ ย่าอยู่ชุมพร แม่แวะพาดูหาดเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็บรรยากาศดี โอ้ยมีนักท่องเที่ยวด้วยตรงนู้นเห็นไหม ซูมดูสิ โอ้เขาเล่นอะไรกันเอ่ย เมีย
กบไหมกบหน่อยนึงแล้วกัน
เมีย โอ้ดูดูดูอยู่ไหนคะอุ้ยสวยงามมากเลยทุกคน เมียหลั่นลามากค่ะ มะพร้าวไฟนี่ มะพร้าวไหม้เนี่ยเขาเรียกมะพร้าวไฟ คนจะพาไปดูแต่ว่า งูมันออกมาจากเนี่ย เนี่ยทุกคน แล้วมันก็เลื้อยมาเห็นปะนี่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  เราว่างูนะเพราะมันเลื้อยเป็นอย่างนี้แหมเนี่ยนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ย ชัดมาก เดี๋ยวเขาเลื้อยไปไหนก็ไม่รู้อะนะโอ้เข้าป่าไปแล้วเห็นชัดอะ ไปทางนู้นอะ โอ้ยน้ำ ว้ายดูวิวไปเลยจ้า ดูชุดดูชุด ชุดสวยมากเลยครับ เดินไปเลยเดินไปเลย เอาเดินไปอีกเดินไปอีก ฉีกแล้ว คุณมาถึงที่แล้ว คุณฉี่ตลอดเวลา ไปค่ะเดินไปเร็ว ไป go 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 เออไปดุกดิกดุกดิกดุกดิกไป เออเออนั่นแหละไป มีความเป็นภูเขา มีความมีเรือ มีชาวประมง มีสะพานปลา อันนี้น้ำลง นี่จ้ะทุกคน ภูเขาอันนี้เขียวมาก เนี่ยบรรยากาศดีอ่ะ นักท่องเที่ยวก็กำลังเริ่มมา บรรยากาศดีอ่ะทุกคน เนี่ยจะให้ดูวิวกว้าง บางเบิด ชุมพรจ้ะทุกคน แดดกำลังดีเลย ตื่นหรือยังลูก ตื่นแล้วหิวแล้ว นอนต่อนะ หลัง ข้างในอ่ะ เนี่ยดูสิ ไม่ให้ซื้อได้ยังไงอ่ะ